เตรียมตัวให้พร้อม งานที่แฟน GMMTV รอคอยมาทั้งปีกำลังจะมาถึงแล้ว ใครบอกว่าความสนุกต้องจบลงเมื่อปีใหม่ผ่านไป GMMTV FANIVAL กำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนแห่งความมหัศจรรย์ที่แฟนๆ ทุกคนไม่ควรพลาดระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ เทศกาลความบันเทิงสุดอลังการของค่าย GMMTV นี้ไม่ได้เป็นแค่งานธรรมดาธรรมดาที่คุณเคยเจอ แต่เป็นการรวมพลังความสุขสนานที่จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง แต่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ ภายในงานนี้คุณจะได้พบกับ GMMTV Shop ที่เปิดขายสินค้า Limited Edition ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้พร้อมกับโอกาสทองในการลุ้นรับสิทธิพิเศษ fansign กับดาราที่คุณหลงรัก ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาสุดประทับใจที่คุณจะได้อยู่ใกล้ชิดกับไอดอลรับลายเซ็นแบบ Exclusive และถ่ายรูปร่วมกันในบรรยากาศที่อบอุ่น และนี่คือส่วนที่ทุกคนต้องตกหลุมรัก ขบวนพาเหรดสีสันสดใส พร้อมการแสดงจากตัวละคร GMMTV FANDOM CHARACTER ที่น่ารักจนหัวใจจะละลายรับรองว่าความสนุกสนานจะท้าทายระดับความคิดถึงของคุณอย่างแน่นอนโดยเฉพาะ MASCOT SHOW ที่จะทำให้คุณยิ้มไม่หุบและอยากกอดตัวละครเหล่านั้นกลับบ้านไปเลย หัวใจสำคัญของงาน Artist Showcase เวทีแสดงสดจากศิลปินดังระดับท็อปที่จะมาร้องเพลงฮิตติดชาร์ตให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกันสนั่นทั้งฮอลล์พร้อมกับ GMMTV Talk session พิเศษที่คุณจะได้ฟังเรื่องราวลับเบื้องหลังจากนักแสดงชื่อดังในซีรีส์ยอดนิยม แต่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง การเปิดตัวนิยายเรื่องใหม่พร้อมการพูดคุยกับนักแสดงและนักเขียนจะทำให้แฟนๆ ได้เข้าใจกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานที่ทุกคนชื่นชอบ แต่บางคนอาจตั้งคำถามว่าการเปิดเผยเบื้องหลังมากเกินไปจะทำลายความลึกลับของตัวละครหรือไม่ GMMTV Live Hall Stage จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่แฟนๆ จะได้ชมการแสดงสดแบบเรียลไทม์ควบคู่ไปกับกิจกรรมชิงรางวัลมากมายตลอดทั้งวันที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว GMMTV อย่างแท้จริง รายละเอียดสำคัญที่ไม่ควรพลาด ปฏิทินวันที่อาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม ถึงพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาฬิกาปลุกเวลา สิบถึงยี่สิบสอง นาฬิกาทุกวัน หมุดติดกระดาษหัวกลมสถานที่ Phoenix Grand Ballroom ชั้น ห้า ถุงเงินค่าเข้างานฟรี ตลอดการจัดงาน คำถามท้ายที่อยากให้คุณคิด งานแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงวงการบันเทิงไทยไปในทิศทางไหน แฟนๆ จะได้รับประสบการณ์ที่คุ้มค่าจริง หรือเป็นแค่กลยุทธ์การตลาดอีกรูปแบบหนึ่ง มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันคุณคิดว่างานแบบนี้ควรจัดบ่อยขึ้นหรือไม่